ถ้ามาสม้มคางมักบวบบวบเหลี่ยมบวบห้อมแล้วก็มละมละจิ้นมล拉คีนกดอ,อกมักบวบงามแห้งเคลือขึ้นทางเทิงพุ่นเนาะมมีตัวเพิงเพิงมาผสมแกซอนล拉คินอกอะอ๋อลูกไห้ได้กินเลยๆตัวนี้เป็นมักบวบเหลี่ยมดอกมะบวบเหลี่ยมตัวนี้เป็นดอ,อกมละ มาละมาละกินนกมองลูกให้ได้กินเรื่อยๆแล้วก็บวบเหลี่ยมแล้วก็มียุลุ่มนี่อีกเนาะบล็อบเหลี่ยมแล้วก็มีมาละทินเก็บมากเลยมังมังลาคินนกเก็บมากเลยไปต้มตั้มเจวหรือว่าไปหลวกกินกับตั้มเจวมะเขือ ชนี้เป็นภาคอีตูภาคอีตูตกลงมากระแทกขึ้นมากภาคอีตูล้วกะเบียร์ภาคโอ้โ,อโอ้มาละโอ้ยมาละไม่ได้มาละขี้นอกอีกลูกแล้วก็มาละขีนนกมีน,มนมแตกลูกขึ้นมากอันนี้ ดูรุดอิดอยู่มาละกินตัวนี้แล้วก็มีอยู่ทั้งเทิงนี่อีกมาละกินแตกลูกเรื่อยๆนะกินเรื่อยอันตัวนี้ตัวอมเกาะว่าจะได้มือของเขาจะได้มีที่เกาะข้างในนี่ก็มาละ เจนี้เอาไปกินได้เลยล้วยังจะบ้านเก็บปัดมือได้จะมาทําอาหารคขาม,มาเก็บนวดจะได้กินสดๆเะนะตั้นี้มาละมาละจีนคือกันแต่ว่วาจะเอาไว้พันพว่าเก็บพันไป็นโหลหบหนึ่งหลบนี่ก็จะเอาไว้บวบเรียมเนี่ก็มาบวบเรียม่ต้วนี้ก็มาละเฮ้มาละ นี่มะละมะละกินกก็ก็มีตัวนี้นี่มะกินกตัวนี้มะละกินตัวนี้น่าจะเป็นดอกเกซอตัวผู้มาบวบอันยังบ่ทันเห็นลองบวบจักลูกเห็นแต่บงบวบเหลี่ยมมาบวบหัวมันยังบ่ทันเห็นจักคืออก็บ่ฮู้ํา ว่าใบาเอาไข่ไข่คือกันคักแในตันเจียว